ไปฝนกินหญ้าไป นี่ กินนะ บ่ตอมกันเลย ยังยายกันอยู่ว่า ไอ้หน้าดำอยู่ไกลๆ บ่เห็นเนาะ บ่มาฮ้อน บ่มารวมตัวกันเทื่อ มาอยู่นี่แต่ฝนกับฟัน ฟันมาหาแม่แล้ว ฟันน่ะ แดงเข้มจัง ไอ้ต้นก็เห็นหมู่มาก็มา โอ้ ฟันมากินนม ต้นก็มาแล้ว ต้น เห็นที่ฟันมากินนมแล้วหิวนมเนอะ ฮะ หิวนมเนอะ ที่ฟันมากินนมแล้วหิวเนาะ วิ่งมาแน่ ที่ไหน โอ้ย เบิ่งมันกินนม พอเบิ่งเอา โหดหลายขนาดแล้วได้กินบึดเดียว เบิ่งไว้เด้อ เบิ่ง เบิ่ง นะ นะ แม่จนอีลมว่ะ สุดยอดเลย ปลายฟันกินนมแป๊กๆ เหมือนได้กินเฮิงบ่วะ วะ โอ้ย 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 สวย แน่ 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 แม่เริ่มหงุดหงิดแล้ว เป็นทุกครั้ง มันร้อนทุงขึ้นจนแม่อีลมนะ มันเจ็บปะเนี่ย โอ้ย ตาย ตาย เฮ็ดไว้ว่าใดก็บ่อยู่ พอเกาให้ก็บ่อยู่ มันแดกแฮงโหด มันเป็นหยังแบบนั้น น้ำนมก็หั้นมีกะดอ มันแดกให้ได้สมใจมันนะ บ่คืออีต้นเลย อีต้นนี่คอยกินทะนุถนอมนมเป็นตายเนี่ย กินจนอิ่มพุ้นนะ แม่บ่หงุดหงิดดอก อันนี้ยัง เบิ่งไว้เด้อ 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 สังเกตการณ์ สังเกตการณ์ เบิ่งไว้ มันได้ขึ้นบ่ได้อะ แม่จนตักเอิกตักง่ายเนี่ย โอ้ย บ่เคยเห็น หิวแล้ววิ่งมากิน แต่น่าสงสาร น่าเห็นใจแม่มันอยู่ มันเกิน บักซี่แม่อ้ายมันบ่ซะเป็นซะนี่ก็ เป็นมาตั้งนานแล้วเนี่ย ถามหมออั้นซะว่าคันใส่แม่มันไว้แล้วแม่มันกินมันอยากเฮ็ดซะนั้นนะบ่นะ ตั้งแต่บ่ใส่แม่มันก็กินซะนี่เนาะ <coughs> ห่อเก่านะกินอยู่นะ <coughs> ขี้ฝุ่น เริ่มมีฝุ่นแล้ว กินนมน่ากลัว บางเฮียนะ แม่จนน่าเซไป โอ้ย ฟันยังเป็นซะนี่ฮึ แต่ก็บ่ได้กินเต็มอิ่ม มันก็กินยากเก่งแล้วล่ะ แต่ว่าอยากให้มันได้กินเต็มอิ่มนะ แต่มันไปแดกเข้าก่อนเนี่ย คือบ่ได้กินนานหน่อยก็เนี่ย มันต้องได้ออกไว แม่มันต้องบ่ให้กินนานหรอกเนี่ย โอ้ ห่อเก่าให้อยู่ว่ะ ห่อลูบให้อยู่ว่ะ ลูบมันหอมลูบแม่หอมลูบ บ่ให้มันแดก อันอิ่มบ่แม่รอบนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้ก็มันอยู่นี่แล้วเนี่ย ขี้กาก ไอ้ขี้ด่างๆ ขี้นกเพิ่นก็ยังบ่เป็นว่าใด แต่สุรูปทรงคักแน่ ตูดพุ้นนะ ปานหมูพุ้นนะ เห็นเอื้อยกินนมแล้วแล่นมาหาเขา นึกว่าคันมาเล่นนำโตก็ได้ ฟันแล่นใส่แม่ แล่นกินนม เอาเกาไว้ลองมึงดู ให้มันได้กินนาน อ๋อ นั่นเกา อีเนี่ยแม่บ่กล้าเข้าไป คันแม่นแจ่มจันทร์แท้กล้าเกาให้มันอยู่ นี่ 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 มันอีให้น้ำนมออกสมอกสมใจมันแท้แน่อยู่มัน หรือว่ามันเป็นนำตัวใหญ่หลาย เพิ่นขี้มบ่ เอาขาเข้าหากันจนบ่ได้ อันได้ย่างอ้ากะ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 ไป มันเกมข้ามกว้างนะ นี่ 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 วะ นี่ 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 แม่เริ่มเป็นแล้ว โอ้ย ฟันเลย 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 แหม ได้กินเท่านั้นแล้ว เน่ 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 หงุดหงิดอ่ะ หงุดหงิดอ่ะ ไอ้สนฮอดพ่อพุ้นนะ แม่มันน่ะ แนวมันเจ็บ โอ้ย บ่กล้าเด้อ